นักเรียนนะครับสำหรับในเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมครับจากที่ครูได้อธิบายในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนว่าจำนวนเชิงซ้อนคืออะไรเนี่ยนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยก็คือจำนวนจริงที่รวมกับจำนวนจินตภาพใช่ไหมครับถึงจะเกิดเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว z นะครับ z ตัวนี้หมายถึงจำนวนเชิงซ้อนนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า complex number นะครับจำนวนจริงก็คือ real number เราจะใช้ตัวย่อก็คือ re แล้วก็วงเล็บ z อันนี้หมายถึงจำนวนจริงนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคือส่วนจริงนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนจินตภาพก็คือ im ย่อมาจาก imaginary number นะครับก็คือ im แล้วก็วงเล็บ z เป็นตัวย่อของจำนวนจินตภาพนะครับ ทีนี้ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่า z เท่ากับ a บวก bi นะครับ a ก็คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพเราสามารถเขียนได้2แบบใช่ไหมครับก็คือเขียนในรูปของ a บวก bi กับในรูปของคู่อันดับ ab ก็ได้นะครับตัวหน้าเรียกว่าส่วนจริงตัวหลังคือส่วนจินตภาพนะครับตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวอย่างนี้เป็นจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดเลยนะครับบางคนบอกว่าไม่ใช่จำนวนเชิงซ้อน2ไม่ใช่จำนวนเชิงซ้อนนะครับทีนี้เราจะมาดูกันทีละข้อว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนหรือไม่นะครับ-8 -5i เป็นจำนวนเชิงซ้อนเพราะว่าส่วน จริงก็คือ-8ส่วนจินตภาพก็คือ-5ใช่ไหมครับทีนี้2เป็นจำนวนเชิงซ้อนไหมก็คือเป็นจำนวนเชิงซ้อนส่วนจริงคืออะไรส่วนจริงก็คือ2ส่วนจินตภาพคืออะไรครับ ไม่มีเลขก็คือ0ไงนะครับ ต่อไป -9i นะครับ -9i ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับส่วนจริงคืออะไรก็คือ0นะครับส่วนจินตภาพก็คือ-9นะครับรูท3ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับเพราะว่าส่วนจริงคือรูท3จินตภาพคืออะไรครับ ก็คือ 0i ใช่ไหมครับ2บวก i ส่วนจริงคือ2นะครับส่วนจินตภาพคือ1นะครับแล้วก็ลบ14ลบ3ลบ14ลบ3อันนี้ได้ลบอะไรครับได้บวกอะไรครับได้เท่ากับ11ถูกไหม11บวก 0i นะครับ0ก็คือ0บวกกับ 0i นะทั้งหมดเนี้ยเราเรียกว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดนะครับทีนี้มันมีอีก2นะครับ2คำที่นักเรียนเจอนะครับ keyword 2คำก็คือ อะไรคือจำนวนจริงอะไรคือจำนวนจินตภาพแท้นะครับนั่นก็คือถ้ามันมีส่วนจริงอย่างเดียวหรือส่วนจินตภาพอย่างเดียวนะครับเขาจะเรียกว่า อย่าง2เนี่ยก็คือจำนวนจริง ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นลบ 9i มีแต่ส่วนจินตภาพอย่างเดียวเราเรียกว่าจำนวนจินตภาพแท้ นะครับแล้วอันนี้ก็คือจำนวนอะไรครับ จำนวนจริงนะครับรูท3คือจำนวนจริง2บวก i อันนี้คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับถ้าเป็น14ลบ3เท่ากับ11อันนี้คือจำนวนอะไรครับ จำนวนจริงนะครับและ0ก็คือจำนวนจริงนั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปเราลองมาดูว่า เราจะแก้สมการยังไงนะครับปกติเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะแก้สมการและหาคำตอบของสมการได้นะครับ จาก โจทย์2ข้อนี้นะครับข้อที่1สามารถหาคำตอบของสมการได้ไหม x กำลัง2ลบ1เท่ากับ0เราสามารถแก้สมการได้นะครับอาจจะใช้สูตรผลต่างกำลัง2ก็ได้ถูกไหมครับอะไรยกกำลัง2ได้1ก็คือ1กำลัง2ถูกไหม หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ใช้สูตรผลต่างกำลัง2คือหน้า นะครับลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง ถามว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เลข2จำนวนที่คูณกันแล้วได้0ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็น0ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็น0อะไรลบกัน1เป็น0ก็คือ1นะครับหรืออาจจะเป็นวงเล็บหลังที่เป็น0ก็ได้อะไรบวกกับ1แล้วเป็น0ก็คือลบ1หรือเทคนิคง่ายๆให้นักเรียนย้ายตัวเลขไปฝั่งนู้นนะครับ1ก็ย้ายไปบวก นะครับลบ1ย้ายไปบวกบวก1ย้ายไปลบเพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถหาคำตอบได้คือ1กับลบ1นะครับแต่อีกข้อหนึ่ง ถามนักเรียนว่า ถ้าครูนะครับย้าย1มาไว้ฝั่งนี้มันจะทำไม มันจะติดลบใช่ไหมครับมันจะติดลบเพราะฉะนั้น x กำลัง2เท่ากับลบ1มีอะไรยกกำลัง2แล้วติดลบไหมครับ ไม่มีถูกไหมแต่ นะครับที่เราเรียนมาก็คือลบ1คืออะไรลบ1ก็คือ i ใช่ไหมครับ จากตอนต้นคลิปนะครับที่อธิบายให้ฟังว่า i ก็คือลบ หรือคือรูทลบ1ถูกไหมครับโทษทีนะครับ i คือรูทลบ1นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอา i มายกกำลังสอง เราจะได้อะไรเราจะได้เท่ากับลบ1นะเพราะฉะนั้นลบ1ตัวนี้คือ i กำลังอะไร คือ i กำลังสอง นะครับลบ1นะครับคือ i ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ก็คืออะไรก็คือ i หรืออาจจะเป็นลบ i ก็ได้ถูกไหมเพราะว่า i ยกกำลังสองคือลบ1ลบ i ถ้าเอาไปยกกำลังสองก็ได้เหมือนกันก็ได้ลบ1เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น x ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบ i นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการแก้สมการพหุนามกำลังสองจะต้องมี2คำตอบนะครับโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเป็น x กำลังสองบวก1เท่ากับ0เราจะสามารถหาคำตอบของสมการพหุนามได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าเราเรียนจำนวนเชิงซ้อนไปแล้วเราก็ต้องสามารถที่จะหาคำตอบของสมการพหุนามได้นะครับก็คือคำตอบจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ติดตามเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ที่2นะครับในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ